พอสมัครผ่านแล้วนะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ Shopee Live แบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะเลือกที่จะไลฟ์สินค้าได้ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเลือกเข้าไปไลฟ์สินไลฟ์สดสินค้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปให้ดูนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่านะครับ นี่เลยเขาก็จะมีให้เราสร้างไลฟ์เตือนไลฟ์ระบบต่างๆ ตัวนี้เพื่อนๆเข้ามาลองเล่นได้ ทดสอบไลฟ์ได้ด้วยเห็นไหมมีการทดสอบไลฟ์ได้ด้วย ใครอยากทดสอบไลฟ์อยาก test live นะครับ ก็ลองมา test live ดูก่อน การระบบ test live หรือทดสอบไลฟ์เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือ เราจะได้รู้ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ระบบมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็แนะนำไปทำหน้าปกมานะครับ มาใส่นะครับ หน้าปกมาใส่สวยๆนะครับ ก็เหมือนทำหน้าปกในใน TikTok นั่นแหละนะครับ ตรงนี้นะครับ เราอาจจะใช้รูปโปรไฟล์เราก็ได้ หรือรูปโปรโมชั่น หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เอามาใส่นะครับ แนะนำให้ไปดูในในห้องไลฟ์สดของเพื่อนๆที่เขาไลฟ์สดกันอะเยอะๆนะครับ ว่าเขาไลฟ์เขาทำยังไงนะครับ รูปหน้าปกหรือว่ารูปโปรไฟล์ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มสินค้า สินค้าตรงนี้เอามาจากไหน สินค้าสินค้าตรงนี้เอามาจากจากจากที่เราเคยถูกใจ หรือว่าจากร้านค้าของเรา เท่านี้เรามีสินค้าของเราเอง เราสามารถเอาสินค้าของเราเนี่ยมาขายได้ หรือว่าสินค้าล่าสุดนะครับอ่ะอย่างเงี้ยมีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ ทีนี้แล้วไอ้สินค้าที่ถูกใจมาจากไหน ก็มาจากที่ที่ผมเคยสอนในแรกๆนั่นแหละที่เราไปกดใจสินค้าไว้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขายสินค้ากลุ่มไหน เราจะต้องเข้าไปในระบบของของอ่าในระบบของ Shopee เลย เข้ามาหน้า Shopee เลยครับ หน้าแบบนี้เลยก็ได้ แล้วกดสินค้าไว้สักอันหนึ่ง สมมติว่าผมอยากขายสินค้าตัวไหนดี อ่ะ สมมติผมผมอยากขายเต็นท์ละกัน เต็นท์อันนี้นะนี่ อันนี้นะ ง่ายๆนะครับ ผมก็เข้ามาที่เต็นท์อันนี้นะครับ พอผมเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ตรงเต็นท์เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีนี่เลย เห็นไหมครับ ดวงใจก็กดเอาไป กดไว้หนึ่งใจ อ่ะ กดย้อนออกมา พอเรากดย้อนออกมานะครับ เราก็กดเข้ามาที่ฉัน แล้วก็ไปที่หน้าของการไลฟ์นะครับ แบบนี้ อ่ะ แล้วเราลองไปดูตรงปุ่มทดลองทดสอบไลฟ์นะ นี่เลย กดเข้าไปครับ แล้วก็มาเลือกตรงเพิ่มนะครับ นี่ เห็นไหมครับ สินค้าที่เราถูกใจเนี่ยมาแล้ว คอมมิชชั่นเนี่ยเขาจะขึ้นเลยนะว่าคอมมิชชั่นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นยังไงเราไลฟ์สดเราเราได้ได้เออเราขายของได้แน่นอน แต่ประเด็นคือเวลาเราจะขึ้นไลฟ์สดเราควรมีสินค้าครับ อย่าไลฟ์สดแบบใน TikTok นะ เพราะว่ากฎชุมชนของกฎชุมชนของเอ่อ Shopee เขาเข้มงวดมากนะครับ แต่อัตราการขายได้ใน Shopee ก็เยอะเช่นกันนะครับ เพราะว่า Shopee เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าหนึ่งเลยคือคนที่เข้ามาไลฟ์สดในนี้เนี่ยเขาเขาทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตัวเขาเองเนี่ย ถูกร้านค้าในอ่าถูก TikTok อ่าถูก Shopee เองเนี่ย สกรีนแล้วมีการยืนยันร้านค้ามาตรฐานแล้วนะครับอันนี้ผมกดเลือกมานะหนึ่งอันแบบนี้นะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะเห็นไหมอ่ะกดเลือกไป นะครับสินค้ามันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่เลยเห็นไหมครับแล้วเราก็สามารถที่ตอนนี้เนี่ยนะครับอ่าเราก็ต้องใส่ชื่อนะนะครับมันเป็นมันเป็นไลฟ์เพื่อขายอะครับเพื่อนๆมันแตกต่างจากใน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  TikTok นะใน TikTok เนี่ยคือมันเป็นไลฟ์แต่แต่หัวข้อไลฟ์มันเยอะมากแต่ในใน Shopee เนี่ยมันคือไลฟ์เพื่อขายเลยเข้าใจปะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรที่วุ่นวายเลย นะครับเออเราแค่ใส่หัวข้อให้ถูกนะครับแล้วก็หาทำรูปภาพสวยๆนะครับอืม หาทำรูปภาพสวยๆอ่ะทีนี้เวลาที่เราเราจะขึ้นไลฟ์เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีข้อมูลตรงนี้อันนี้คือผมอยู่ในหน้าของของการทดสอบไลฟ์นะครับเดี๋ยวก็จะลองทำให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาที่ทดสอบไลฟ์ได้ใช่ไหมครับเนี่ยเราก็ขึ้นสินค้าทีนี้เราสินค้าตัวนี้เราอาจจะไม่มีเราอาจจะต้องหาสินค้าที่เรามี เนาะนะครับอ่ะต่อไปแล้วก็กดถัดไปเลยตรงนี้เขาให้ทำอะไรลองคลิกซิ เราลบทิ้งได้ด้วยนะครับ ไม่มีอะไรนะอันนี้เราเพิ่มสินค้าได้อีกนะนี่เห็นไหมครับก็เพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะสมมติขึ้นทดทดสอบไลฟ์นะผมก็ขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะโอเคทดสอบไลฟ์มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นไหมครับมันก็จะมีพวกข้อมูลเห็นไหมมีตะกร้านะครับมีตะกร้าอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมเราสามารถที่จะดูพวกคูปองคูปองเราสามารถพูดบอกกับลูกค้าได้ว่ามีคูปองนะเราสามารถเพิ่มสินค้าได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็จะใส่พวกการแสดงสินค้าตรงนี้เนี่ย เขาก็อาจจะให้เราให้เราขึ้นมาแสดงสินค้านี่เห็นไหมครับให้เราเอาสินค้าของเราเนี่ยมาโชว์ตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นไลฟ์สดไลฟ์สดไปเลยตรงนี้มันก็จะมีพวก ตะกร้ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเห็นไหมมีใส่เอฟเฟกต์ด้วยนี่นะครับมีใส่เอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์ต่างๆฟีเจอร์ต่างๆนะครับก็จะคล้ายๆกับพี่พี่ติ๊กของเราเลยนะครับคล้ายๆกับพี่ติ๊กของเราเลยอ่าเห็นไหมมีทำหน้านงหน้าเนียนนะครับมีเอฟเฟกต์มีการแจ้งเตือนมีแจก coin ด้วยแจก point ด้วย ตรงนี้เนี่ยการแจก point ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการแจกแจก point เพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อกระตุ้นหรือเป็นการโปรโมทนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมหนึ่งร้อย point เห็นไหมครับแต่เราต้องเติมเงินนะนี่แปลว่าเราต้องเสียตังค์เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยในการไลฟ์สดตรงนี้พอเราเติมเงินเข้าไป มันจะมีการตั้งงบประมาณเลยเห็นไหมครับนี่เลยว่าเราเนี่ยจะต้องตั้งใช้งบประมาณเท่าไหร่สมมุติว่า สองพัน อ่ะกดเข้าไปนะ อ่ะสองร้อยก่อนอ่ะสองร้อยสมมุตินะผมใช้สองร้อยนะครับนี่สองร้อยแต่ขั้นต่ำตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าห้าร้อยเห็นไหมครับก็ต้องเป็นห้าร้อยนะครับต้องเป็นห้าร้อยขั้นต่ำของเขาก็คือห้าร้อยบาทห้าร้อยประมาณห้าร้อยอันนี้ประมาณเอ่อประประมาณก็คือเขาบอกว่ากรุณาตั้งงบประมาณอ่างบประมาณนะอันนี้นะครับจำนวน point นะครับที่ให้ได้ต่อการเก็บนะครับก็คือเราก็มาดูต่อ point เนี่ยเท่าไหร่อ่ะเราก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะสมมุตินะครับเราก็ตั้งไปประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีว่าเก็บได้กี่ครั้งอ่ะเก็บได้กี่ครั้งเก็บได้กี่ครั้งตรงนี้เนี่ยเขาเขาให้เราคลิกได้ไหมไม่ได้นะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะนะครับตั้งแล้วก็บันทึกไป แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นมา อ๋อ เพราะว่ามันไม่มี point ตรงนี้ มันก็เลยขึ้นเป็นสีแดง มันต้องมีเงินนะครับ เสร็จแล้วเราบันทึกบันทึกไปเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับ มันจะมีขึ้นมาตรงนี้เลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้เห็นเห็นไหมเห็น point ตรงนี้ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ พอเราตั้งค่าอันนี้เนี่ย มันจะมี point ตรงนี้ขึ้นมา นั่นแปลว่ามีโอกาสที่เวลาคุณขึ้นไลฟ์สด แล้วมีคนที่เขาคอยมาเก็บ point ตรงนี้นะครับ มันจะมีคนเก็บ point เหมือนกันนั่นแหละนะครับ กับเหมือนกับในพี่ติ๊กนั่นแหละเขามาเก็บ point ไป แล้วก็เอา point ไปทำอะไร เอา point ก็ไปเอา point ไปเป็นส่วนลด แล้วก็ไปซื้อสินค้านั่นเองนะครับ เออ นะ เฮ้ย ก็ดีนะ ก็แจ่มเหมือนกันนะครับ อันนี้คือการไลฟ์สดนะครับ แต่ต้องสมัครให้ผ่านก่อน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะขึ้นไลฟ์สดได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ขึ้นไลฟ์สด กดไลฟ์สดไปแล้วนะ เมื่อกี้ผมกดไลฟ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าระบบของหน้าไลฟ์มันเป็นยังไง นี่เลย ระบบหน้าไลฟ์ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อมูลต่างๆ เห็นไหมครับ มีข้อข้อดีนะครับ มีการเปลี่ยน มีสินค้านะครับ สินค้าตรงนี้เนี่ยเราเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยลบแล้วก็เปลี่ยนเอาขึ้นมาใหม่ได้ เห็นไหมครับ อ่า ก็แสดง อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้อีก นี่ เห็นไหมครับ สถิติต่างๆ เราก็ดูจากได้จากตรงนี้นะครับ เราแชร์ได้ด้วยนะ นี่กดแชร์ไปด้วย แชร์ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มีสถิติการดู อ่า เหมือนพี่ติ๊กเลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเหมือนพี่ติ๊ก พี่ติ๊กก็เหมือนเขานะครับ <laughs> จะบอกว่าพี่ติ๊กจะเหมือนเขานะครับ ก็จะมีพวกคอมเมนต์ มีคูปองนะครับ คอมเมนต์คุยได้ อ่า ตรงนี้เป็น เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโค้ดส่วนลดนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เราคลิกเข้าไปดู ตรงนี้ก็จะมีโค้ดส่วนลดเขาก็จะตั้งเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรากดแสดงเนี่ย มันก็จะแสดง เนี่ย กดเข้าไปครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเราเห็นไหมนี่สามสิบวินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราหมดปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับ อ่ะ กดปิดไปนะครับ อ่ะ กดไปที่โค้ดส่วนลดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเอ่ออันนี้เนี่ยนะครับ มีของร้านค้าอีก อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นมาอีก สามสิบวิเหมือนกันนะครับ หรือว่านะครับ อ่ะ ลบไป หรือว่าเราต้องการใส่โค้ดส่วนลดที่เราสามารถ create เองได้ นี่ ตรงนี้มีให้เรา create เองอีกนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เราก็จะ create จากโค้ดส่วนลดของร้านค้า โค้ดส่วนลดของสินค้า หรือว่าโค้ดส่วนลดในไลฟ์สด เห็นไหมครับ เนี่ย เราลองคลิกเข้าไปเล่น เนี่ย มันก็จะมี voucher เราก็มาเปลี่ยน เราก็มาตั้งชื่อได้ตรงนี้นะครับ จะเป็นมูลค่าของการส่วนลดนะครับ เป็นส่วนลดเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้ลองตั้งเล่นได้ เพื่อนๆเข้ามาตั้งเล่นแล้วกันนะครับ ผมไม่ เพราะว่ามันมีตัว test เห็นไหมครับ ที่ผมแนะนำเพื่อนๆอยู่ตัวนี้ตัว test เพื่อนๆเข้ามาเล่นตัว test เลย แล้วลองคลิกเล่นต่างๆ ข้อมูลต่างๆได้ เพราะมันเป็นการเป็นระบบจำลอง อ่า นะครับ เป็นระบบจำลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองมาเล่น อันนี้คือโค้ดส่วนลดของร้านค้า อ่ะ ถ้าเป็น อ่ะ ผมไม่ ไม่ ไม่แก้ไข เข้าไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นโค้ดส่วนลดระหว่าง อ่า เฉพาะไลฟ์ล่ะ นี่เห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะใช้โค้ดส่วนลด ก็เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ มีเป็น เป็น เป็นเซนนะครับ เป็น อ่า ตัว Point เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมี point มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกเราก็ตั้งค่าเอาเลยนะครับว่า point กี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับกี่บาทขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยลองมาคลิกเล่นนะครับอ่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็เอาขึ้นเอาลงได้เลยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีกดใจไว้เลยนะครับอันนี้ก็คืออะไรไม่แน่ใจ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรม ก็ต้องมาลองเล่นว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโพลเป็นทั้งหมดอ่ะทั้งหมดมีอะไร อ๋อก็จะมีตรงนี้ให้เราดูแล้วก็มีตัดตัดพื้นหลังด้วยนะครับตัดพื้นหลัง พื้นหลังกรุณาเลือกอ่าโอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวเขามาเล่นกันอันนี้ก็ขอเขาบอกว่าให้มีความสุขกับการเล่นแล้วก็ไอ้เหลืองๆตรงนี้เขาไว้ทำอะไรคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นการเพิ่มสินค้านั่นเองถ้าเรามีสินค้าเข้ามาอีก แล้วก็กดเพิ่มสินค้าเข้ามาได้นะครับอ่ะผมเพิ่มสินค้านะครับขึ้นมาเห็นไหมสินค้ามันก็จะเข้ามาก็วิธีการเล่นก็ไม่มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะแสดงสินค้าเห็นไหมก็สลับแสดงได้ทีนี้พอเรามีสินค้าเราใช้เลือกสลับเอาเลย กดสลับตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมาแสดงตรงนี้ นะครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำเงินได้พอเราไลฟ์เสร็จอะไรเสร็จต่างๆนะครับ ก็ค่อยเข้าไปเช็คนะครับรายได้ที่เราทำได้นี่ตรงนี้มันก็จะมีสถิติใช่ไหมครับที่เราที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ มันก็จะมีการคำสั่งซื้อต่างๆมียอดซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงมันขึ้นตรงนี้มีการถูกใจมีอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคทีเดียวอ่ะเสร็จแล้วเราเราจะลงไลฟ์ก็กดตรงนี้ นะครับกดตรงนี้นะเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการลงไลฟ์ไป ไหมแล้วพอพอเราปิดไลฟ์ปั๊บมันก็จะมีข้อมูลสถิติเห็นไหมครับขึ้นมาอ่ะกดปิดไป เพราะฉะนั้นเราก็สามารถขึ้นไลฟ์ได้ทีนี้การไลฟ์สดแบบจริงๆล่ะการไลฟ์สดแบบจริงๆเนี่ยมีให้เราเลือกสองที่ครับเราจะไลฟ์สดจากตรงนี้แล้วหรือว่าตรงนี้ก็ได้อ่านะครับก็ลองดูนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นการทดลองไลฟ์เพื่อให้เพื่อนเพื่อนๆลองมาเล่นทดลองไลฟ์ก็ได้นะ ฟีเจอร์นี้ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องตั้งค่ายังไงเล่นยังไงลองยังไงอย่าเพิ่งไปกลัวมันนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัว test ไดเป็นตัว test ระบบไลฟ์ให้เรามาลองเราลอง test ก่อน ฝึกก่อนอะไรก่อนได้ครับแล้วเราค่อยขึ้นไลฟ์สดจริงๆนะครับอ่ะทีนี้เราอยากขึ้นไลฟ์สดก็กดเข้าไปครับเหมือนกันเลยไหมครับระบบเนี่ยมันก็จะมีพวกให้เราใส่รูปภาพใส่เนื้อหาข้อมูลแล้วก็ใส่ข้อความสินค้าแล้วก็กดขึ้นไลฟ์ได้เลย นะครับก็จะมีอยู่แค่นี้เองอ่ะใครที่ยังสมัครในตัวของ Shopee Live ไม่ผ่านนะครับก็ไปสมัครก่อนส่วนใครที่ ยังไม่ได้ทำในหน้านะครับ TikTok Shop Affiliate Influencer Program ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะให้สมัครใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ไม่ได้สมัคร ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัคร มีวิธีการสมัครแล้วก็ลิงก์สมัคร ให้เพื่อนๆดูวิธีการสมัครให้เข้าใจก่อนนะครับ อย่าสมัครมั่วนะ เพราะว่าพอคุณสมัครไปแล้วเนี่ย คุณจะสมัครไปเป็นทีมงานใครไม่รู้ แล้วคุณก็จะไม่สามารถที่จะสอบถามใครได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเคว้งคว้างไม่มีใครสอน แต่ถ้าใครสมัครผ่านลิงก์ของผมรหัสของผมเนี่ย ก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ สอบเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ โอเคไหมอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการทำตัว Shopee Affiliate Influencer Program นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเอามาสอนไลฟ์ให้ดูเฉยๆเนาะ แล้วก็ใครสนใจคอร์สเรียนนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียน สอง คอร์สแยกออกมา คอร์สที่ หนึ่ง ก็คือเอ่อเรียนแบบ full course เลยเรียนทุกอย่างเนาะ ก็เดี๋ยวเอาเอาวิดีโอเอาลิงก์นะครับรายละเอียดของคอร์สเรียนวางไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ มี Shopee นะครับ ใครอยากทำ Shopee อย่างเดียวก็มาเรียนการทำ Shopee นะครับ โอเคไหมอ่ะ ฝากติดตามด้วยแล้วก็แชร์อ่ะทีนี้ส่วนอันนี้เป็นเป็นไลน์เป็นไลน์ โอ เอ นะครับของตัว Shopee Live Idol นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของตัว Shopee Live Idol เนี่ยวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่เกิดปัญหาหรือติดปัญหาเนี่ยนะครับ ก็ให้คลิกใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ของกลุ่มนี้เอาไว้นะครับ ก็เอาไว้สอบถามเขานะครับ เผื่อว่าไลฟ์สดไปแล้วมีอะไรติดปัญหาอะไรนะครับ ก็ดูด้วยว่าเราทักไปเนี่ยเขาทำการเวลากี่โมงด้วยนะครับ ไม่ใช่ทักไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เขาจะมีเวลาเนาะนี่เลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดู แล้วก็ใครยังไม่ได้สมัครตัว Shopee Affiliate Influencer Program ก็สมัครได้นะครับ ใต้คลิปนี้มีวิธีแล้วก็ลิงก์สมัครนะครับ เพื่อนๆอ่ะไปสร้างรายได้กับ Affiliate กัน